ก็จะพยายามระลึกถึงวันที่ตัดสินนะก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่รับรู้ได้ว่าสิ่งเนี้ยในงานเนี้ยที่เป็นเงื่อนไขที่จะต้องตัดสินก็คือว่าหนึ่ง เป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงนะ สองการแสดงงานการแสดงออกของศิลปินเนี่ยหรือคนที่ส่งประกวดเนี่ย จะต้องเป็นแนวที่ดูแล้วรู้ว่าเป็นอะไรแล้วถ้าภาษาทางศิลปะก็เรียกว่า ภาพเหมือนจริง เรียกสัจจนิยมจะเรียกอะไร realistic นะ realistic คราวนี้เวลาตัดสินเนี่ยเราก็คง พลาดไม่ได้ในเชิง มันจะมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนเรื่องของแนวความคิดเรื่องเนื้อหาของงานในแสดง ส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของทักษะฝีมือที่เป็นเลิศเรียกเยี่ยม เพื่อรวมกันสองตัวเนี่ยบวกกัน มีเรื่องของ ผมเรียกถ้าภาษาของผมเรียกว่าความลงตัว ความลงตัวหรือความถ้าในหลวงก็จะพูดถึงเรื่องความ พอดีพอเพียงพอดี สิ่งเหล่านี้แหละเราก็มาประมวลกันพอมันลงตัวพอดีหรือเกิดการลงตัวเนี่ยในกระบวนการทุกๆเรื่องเนี่ย มันก็เกิดสุนทรียภาพก็เกิดความงามงามไม่ใช่งามสวยแบบผู้หญิงสวยนะงามก็คือมาลงตัวในทุกๆอนูที่มันประกอบกันเป็นรูป เพราะฉะนั้น เราก็ต้องยอมรับว่าผลของการตัดสินมันก็ต้องมีคนที่ผิดหวัง ก็คือลงตัวน้อยที่สุดเอาพูดอย่างนั้นแล้วกันที่ผมบอกเงื่อนไขมันตั้งแต่ตอนแรกก็คือหนึ่ง เป็นเรื่องของเทิดพระเกียรติในหลวงสองเป็นเรื่องของต้องดูว่ารู้ว่าเป็นรูปอะไรนะเหมือนจริงสามต้องมีความงามอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต้องมีเอกภาพทางศิลปะอะไรเนี่ยในกระบวนการเนี้ยพอสุดท้ายก็ได้ภาพตามที่เห็นนะฮะ แต่จะให้ไล่เป็นรายละเอียดเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะมีคนบางคนเนี่ยแคลงใจว่าเอ๊ะรูปนี้ทำไมไม่ได้รางวัลทั้งที่ทำก็สวยงดงามทุกอย่าง บางครั้งเนี่ยองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นในการตัดสินเวลาตัดสินผลงานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่เราจะพิจารณาตัดสินให้ใครได้หรือไม่ได้เนี่ย ผมเคารพหรือศรัทธาในความเป็นมีน้ำใจเขาเรียกอะไรมีความ มุ่งมั่นที่จะสร้างผลงาน แต่เมื่อมันผ่านกระบวนการในการกลั่นกรองในการตัดสินแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ชนะฝ่ายหนึ่งเป็นผู้แพ้ไม่ได้หมายความว่าคนที่พ่ายแพ้หรือคนที่ไม่ได้รางวัลเนี่ย ครั้งต่อไปจะหมดโอกาสหรือว่าจะจบเส้นทางของชีวิตของการเขียนรูปเหมือนนะฮะ ผมว่ามันเป็นนี่ให้กำลังใจนะมันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ว่า หรือหาค้นหาของชีวิตเป็นสิ่งที่กระทบทำให้เราเกิดการเดินทางไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่นว่าเรื่องของความเข้าใจรู้เขารู้เราความพอดิบพอดีในการสร้าง เราจะเห็นว่างานที่ได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยเป็นงานที่ไม่ใช่สมบูรณ์ที่สุดในเชิง realistic หรอก แต่ว่าถ้ามาวางในที่เนี้ย หาข้อตำหนิหรือหาข้อที่ พูดง่าย ในทุกเรื่องราวเขาเป็นคนที่สมควรได้รางวัลเพราะเขาลงตัวที่สุด ในเชิงเรื่องของความหมายสัญลักษณ์ของความคิดในเชิงของรูปในเชิงของความเป็นสัจจานิยมเหมือนชาวบ้านซักผ้า เป็นชีวิตจริงอ่ะ ไม่ได้มาปรุงแต่งบางอันเนี่ยอาจจะจัดฉากบางอันอาจจะสร้างฉากขึ้นเองแต่อันนี้ มันเหมือนกับ ชีวิตของคนเราเข้าไปสู่ความเป็นจริงและคนแต่ละคนที่เป็นชีวิตความเป็นจริงอ่ะ มันดำเนินชีวิตยังไง มันไม่ต้องมาปรุงแต่งให้มันเลอเลิศเป็นเมืองสวรรค์นะแต่รู้ว่าคนยากไร้คนชนบทคนอะไรเนี่ยรักท่าน มีหัวใจ มีท่านอยู่ในหัวใจ อาจจะเป็นภาพ บางคนอาจจะแคลงใจว่าทำไมได้ที่หนึ่งแต่ว่า ในเชิงของความหมายสัญลักษณ์ในเชิงของรูปปรากฏในเชิงของเนื้อหาสัจจานิยมเขาสมบูรณ์ที่สุด มันก็สมควรที่จะได้รางวัลชนะเลิศไป